สวัสดีค่ะ ก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบน้องถุงเงินน้องบุญมีนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ก็ลงมาจากด้านบนมา standby อยู่ข้างล่างนะคะ กิจวัตรประจำวันเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเปิดประเทศมานะคะ ก็ สองสาวก็รอลูกค้า ทุกวันเลยค่ะ ก็ยังไม่มีเงินเดือนกินนะคะ standby รอลูกค้าไปก่อนค่ะ น้องบุญมี อันนี้น้องบุญมีนะคะ น้องถุงเงิน ถุงเงิน มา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 ลูกมา อันนี้คุณยายกับคุณตาก็ไปเกี่ยวหญ้ามาแต่เช้า วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ ตอนเช้า เดี๋ยวก่อนลูกอย่าเพิ่งกิน ไป ฮะ อันนี้ก็น้องถุงเงินนะคะ ถอยก่อนลูก น้องบุญมี ตาก็เอาน้องบุญมีไปผูกไว้ตรงโน้นนะคะ วันนี้ ก็ยังไม่มีลูกค้านั่งช้างเลยนะคะ standby รอไปก่อนค่ะ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้น้องถุงเงินน้องบุญมีด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องถุงเงินน้องบุญมีด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ ตาก็ผูกบุญมีอยู่นะคะ ตอนนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้สองสาวด้วยนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ ฝากติดตาม ทาง YouTube ก็ น้องถุงเงินน้องบุญมีนะคะ ทาง เพจของน้องก็ถุงเงินบุญมีค่ะ ตาเอาไปผูกไว้ก่อน ไปลูกไป ไปลูก ไป ไปไปอยู่ตรงนู้นก่อนเดี๋ยวค่อยกินลูก ไปลูกไป น้องถุงเงิน ตาก็กำลังผูกถุงเงินอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะเมื่อวันฝนตกก็กระตุกโซ่จนโซ่ขาดหมดเลยค่ะ ทั้งสองเชือกเลยค่ะ แล้วก็วิ่งไปอยู่ด้านบน วิ่งไปอยู่ใต้ถุนบ้านฟ้าผ่าแรง แล้วก็สองเชือกนี้ก็ตกใจค่ะ ฝนตกสี่ห้าวันแล้วนะคะที่บางละมุง คุณตาให้สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ก่อนเร็ว ให้ถุงเงินสวัสดีสวยๆก่อนเร็วสวยๆ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะถุงเงินก็ขอกราบสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะคะ สองสาวสาวแว่นตาดำ <laughs> หิวกินกล้วยเหรอลูก ดีก็ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เติมคะแนนมาให้น้องถุงเงินน้องบุญมีนะคะได้ซื้อต้นสับปะรด แล้วก็คุณยายก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์ขายอาหารออนไลน์แล้วนะคะ ตอนกลางคืนก็ <laughs> มาจะเกี่ยวยาก็เหนื่อยก็ไม่ได้ทำ ก็ขอโทษขออภัยคุณแม่พ่อคุณแม่ด้วยนะคะที่รอ ชมดูน้องถุงเงินน้องบุญมี ทางไลฟ์สดคุณยายก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดแล้วค่ะทุกวันนี้ก็เขาให้มา standby เผื่อจะได้ทำงานนะคะ ถ้ามีลูกค้านั่งเผื่อจะได้มีเงินเดือนกินค่ะ มันก็น้องบุญมีทางโน้น สาวฝรั่งน้อยก็อยู่ด้านโน้นวันนี้เดี๋ยว ถอดสมอเสร็จให้แห้งแล้วก็เอาน้องถุงเงินสาวแว่นตาดำไปผูกตรงนี้ ฝนตกฟ้าผ่าร้อง ช้างก็ตกใจ ถอดสมอสองตัวเลยค่ะนี่ก็คุณตาก็ทำใหม่ ทำใหม่ได้สองวันแล้วแต่ยังไม่แห้งเลยค่ะตรงนี้ ตรงนี้ ลูกสเกิลก็หลุด มองไม่ค่อยเห็นอืม อันนี้ถอดสมอไว้แล้ว ไว้ให้น้องถุงเงินอยู่ตรงนี้ แล้วก็น้องบุญมีก็อยู่ทางโน้นนะคะ นี่ก็ สาวฝรั่งน้อย ฝรั่งน้อยมาถึงข้างล่างแล้ววันนี้แดดออกแต่ตอนเย็นไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่าฝนก็ตกตอนช่วงบ่ายสองทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่วันศุกร์มาค่ะ วันนี้ก็วันพฤหัสแล้ว เมื่อวานก็ตกตอนบ่ายสองกว่า ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ช่วงนี้คุณยายก็ไม่ได้ไลฟ์ขายอาหารออนไลน์แล้วค่ะ ก็ต้องมา standby อยู่ด้านล่างค่ะ อันนี้หน้าปราสาทตอนนี้คนไทยก็เริ่มมาแล้วนะคะ ก็ต่างชาติก็ต่างประเทศก็มีเล็กน้อยค่ะ อันนี้บรรยากาศเช้าเช้าเช้านะคะ ประมาณสิบโมงกว่า สองสาวสาวฝรั่งน้อยกับสาวแว่นตาดำก็มาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ ขอฝากคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจด้วยนะคะขอขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เคยเติมคะแนนให้น้องมาซื้อต้นสับปะรดนะคะรถละหนึ่งพันคะแนนค่ะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ ขอขอขอบพระคุณแฟนคลับด้วยนะคะที่ มอบต้นสับปะรดให้น้องช้าง เมื่อวันจันทร์มาหนึ่งรถนะคะ แฟนคลับ ละครอะไรเนาะ เอกราชและโดโดและโตโต้นะคะ ป้าก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ช่วงที่ลำบากก็มี พ่อพ่อแม่แม่ช่วยมาคุณยายกับคุณตาก็ ปลื้มดีใจมากเลยนะคะ ช่วงเราไม่มีเงินเดือนกินช่วงลำบากก็ลำบากมากจริงๆเลยนะคะบางครั้งก็ ต้องยืมเขาเซ็นเขาต้นสับปะรดรถละพันคะแนนนะคะ ก็สู้ไปก่อนค่ะอันนี้ก็มา standby เผื่อจะ มีลูกค้านั่ง เผื่อจะได้มีค่าอาหารบ้างนะคะช่วงนี้ก็ยังไม่มีเงินเดือนกินเหมือนเดิมนะคะ standby รองานรอลูกค้าอยู่ค่ะ ยังไงก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจให้สองสาวด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องถุงเงินน้องบุญมีด้วยนะคะ วันที่ฝนตกก็โอ้วิ่งหนีฝนก็ แรงมากมองอะไรไม่เห็นช้างก็ไปหลบอยู่ในป่าหาไม่เจอเลยทางขึ้นเขาไปอยู่บนบ้านมันจะมีป่าไม้เล็กๆช้างก็วิ่งไปหลบอยู่ก็หาไม่เจอฝนก็ตกหนัก พากันกระตุกโซ่จนเหล็กขาดอันนี้ก็ต้องถอดสมอใหม่แล้วทั้งสองเชือกเลยค่ะ เพราะฟ้าแรงมากเลยนะคะ ที่อำเภอบางละมุงเมื่อวันศุกร์วันเสาร์ อันนี้ก็วันพฤหัสแล้ววันนี้วันที่สี่วันพฤหัสนะคะ บรรยากาศแดดออกตอนเช้าวันนี้ไม่รู้จะ ตกอีกไหมวันนี้ตอนบ่าย ก็ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยค่ะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะคะ ทำกิจการใดๆก็ขอให้รุ่งเรืองค่ะ คลิปนี้คุณยายก็ขอพักคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าคอยพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ